เป็นแม่ทีมดาวรุ่ง ปีนี้ยอดขายโตขึ้น 10 เท่า ต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ข้อ 1 นะคะ การที่เป็นแม่ทีม คุณจำเป็นที่จะต้องมีการอัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลา หลายๆคนอาจจะมองว่าอัปเกรดตัวเองยังไงเหรอพี่หญิง พี่หญิงยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆก่อนเลยนะคะ จากการที่สมมุติว่าเราเนี่ยเป็นแม่ทีม แต่เราเป็นคนที่ไม่ชอบการแต่งตัว เริ่มต้นจากการแต่งตัวก่อน จากที่แต่งตัวไม่ได้เรื่องเลย แต่งตัวธรรมดาธรรมดา เราก็ อัปเกรดตัวเองขึ้นมาให้แต่งตัวให้ดีขึ้น แต่งตัวเป็น business look ให้มากขึ้น แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะ เอาที่เราสามารถมีงบประมาณในการซื้อ เราต้องเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ต้องเคลื่อนไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา เราต้องเร็วกว่าตัวแทนอย่างน้อย1ก้าวเสมอ แล้วการสื่อสารของเรานะคะต้องดีด้วย เราจะต้องรักการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ข้อ 2 นะคะ เราต้องเป็นคนที่สร้างคนให้เป็นค่ะ เพราะว่าการสร้างทีมคือการที่เราจะต้องสร้างคนที่เขาตัดสินใจที่จะมาเดินตามเราให้ประสบความสำเร็จ การสร้างคนคือเราต้องสอนเขาให้เป็นคนที่รู้ว่าเขาต้องทำอะไร แล้วรู้ว่าเขาจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง เราเติมส่วนที่ลูกทีมเราขาด ก่อนที่จะสอนคนอื่นนะคะ พี่หญิงแนะนำว่าเราเองต้องไปเรียนรู้ให้มาก เพราะเมื่อทีมของเราค่ะเจอปัญหา เราอาจจะต้องให้คำปรึกษา เราอาจจะต้องลงไปแก้ไข เราอาจจะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเนี่ยสามารถไปสอนเขาได้ แล้วเราต้องสอนเขาแบบตัวต่อตัว ต้องพัฒนาเป็นสอนแบบกรุ๊ปจากกรุ๊ปเล็ก 10 คนเป็น100 คน หรือเราต้องสอนเขาผ่านการไลฟ์สดให้เป็น เราต้องสอนคนของเราค่ะ ให้ไปสอนทีมงานเขาให้เป็นด้วย ดังนั้นสำคัญคือเราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และข้อที่ 3 นะคะ เราต้องเป็นนักสื่อสารที่เก่งที่สอนให้ทีมงานของเราเข้าใจในแบบฉบับที่เราต้องการให้เข้าใจด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราพูดเรื่องนึงแต่เขาตีความไปอีกแบบหนึ่ง การที่จะสอนคนจำนวนมากให้เข้าใจและทำได้เหมือนกัน มันไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เราจำเป็นที่จะต้องแยกคนในทีมของเราว่าคนกลุ่มไหนต้องสอนเรื่องอะไร เพราะบางครั้งเนี่ยคนจำนวนมากมาอยู่ด้วยกัน คนพื้นฐานความรู้ไม่เท่ากัน พื้นฐานประสบการณ์ไม่เท่ากัน เราจำเป็นต้องรู้ว่าลูกทีมของเราขาดอะไร ให้ทำในสิ่งที่เขาต้องการ และทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆจนทีมของเราเก่ง ยอดขายของคุณก็จะโตขึ้น ทีมงานขายดี ทีมงานรวย คุณก็ขายดี คุณก็รวยด้วย ถ้าคุณต้องการสร้างทีมของคุณให้โตนะคะ พี่หญิงมีคอร์ส Master Team ทีมนี้ขายดีเพิ่มขึ้น 10 เท่า ทักเข้ามาขอคำปรึกษาพี่หญิงได้นะคะ พี่หญิงใส่ช่องทางการติดต่อไว้ที่โพสต์นี้แล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ